ธงชัย ไหมทองได้ทำการแสดงนะครับเป็นพระเอกมณีเมขลา คนล่าสุดปีนี้นะครับได้รับรางวัลมณีเมขลา ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ มีฝีมือในด้านการแสดง นะครับเป็นที่ยอมรับจนได้รับรางวัล ในปีนี้ด้วยนะครับจากพระเอกเอธงชัย วันนี้ ให้เกียรติมาร่วมทำการแสดงกับทีมงานกราบขอบพระคุณในโอกาสนี้นะครับกับพระเอกเอธงชัยไหมทอง เขาก็จะมี หลายๆอย่างด้วยกันนะครับติดตามด้วยนางเอกประสิทธ์ วงศ์เทวัญ ติดตามไปด้วยพระเอก เคโดชาวงศ์เทวัญครับ
ถ้าน้องเจ้าทัศนามาด้วยเถิด
วันนี้ได้ผัวปากโรง ติดตามไปด้วยอาร์ตสะไพรวงศ์เทวัญ ดาวร้ายวัยรุ่นหนุ่มสมาร์ทอาร์ตวงศ์เทวัญ
อมรเทพจอมราช มานั่งวิมาน สุขุม ดู เจนจัก รักกุม เรานี้ยังหนุ่มยังหล่อ
ตำแหน่งสูงส่ง องค์มเหสี ประทับอยู่ที่จอมเมือง แม่รุ่งเรือง เริงรา สุขหนักหนา จริงหนอ
เหตุบ้าน การเมือง พระ นั้นเป็นเรื่องสำคัญ ให้รู้จัก รักกัน จนให้มัน ย่อท้อ เฝ้าปัดทุกข์ เมื่อปลูกฝัง ให้อยู่กันอย่าง เพียงพอ
พระเชนทรเดชชอบก่อเหตุประเด็นจึงนอก กฎเกณฑ์เราก็กล้า มันเก่งแค่ไหนเก่งทางใดเล่านา ผมนี้ ยืนทางพ่อ
รู้ทราบประวัติ นามราชกุเวร ไม่ทำรำเส้น เรื่องใส อยู่กับผู้ชง ทรงชัย มิแน่นาย เลยน้อ คงไม่รังเกณเพราะเป็นควายขวา ไม่เหมือนจอมซ่า ฝ่ายซ้าย ดูที่หน้า บอกความใน ก่อนนิสัย ที่ชอบ ชอบทำความชั่ว ต่ำช้า ระวังจะถูกนินทา ด่าทอ กระหม่อมราชกุเวรขอกราบพระบาทถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ
อดีตนั่นคือความฝัน ปัจจุบันนั่นคือภาพพจน์ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน โดยข้าพเจ้าวรเทพ ดูสิเล่า
ท่านพี่เบคะดูสิพยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีราชโอรสหรือราชธิดามาเสิร์ฟวงตระกูลของเราในครั้งนี้ ก็ต้องทำตามกฎระเบียบบ้านระเบียบเมืองนะเพคะ
แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไปได้ พี่จะพร้อมใจและยินดีน้องครับ ของรัตนบัลลังก์ต้องเป็นของน้อง
วีรทัศน์เป็นอย่างแน่นอนเพคะ
เป็นอย่างแน่นอน การครั้งนี้ช้างแก้วม้าแก้วรางแก้ว
เพคะ
พระน้องท่านของเราวีรทัศน์ นั้นมีครบหมดแล้ว ขาดแต่น้ำนางแก้วเพียงเท่านั้นจะทำอย่างนี้อย่างไรดีนะน้องเอ๋ย
หม่อมฉันคิดว่าทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเมืองเราดีไหมเพคะ สมัยก่อนนี้การจะเลือกคู่ต้องมีการเสียบพวงมาลัย
จริงอยู่
ให้ติดป้ายหมายประกาศพาหญิงสาวทุกหัวมุมเมืองหากมาดแม้ถ้าได้แชวพวงมาลัยชายเดียวก็จะเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายแต่ถ้าได้พวงมาลัยสองชายก็จะเป็นพระมเหสีฝ่ายขวาดีไหมเพคะ
เป็นบุญของพี่แล้วที่ได้เจ้ามาครอบครองและเป็นคู่คิด
เพคะ
ไม่ขอให้เจ้าของท่าน สมควรแล้ว ที่พระราชบุตรของพระองค์จะมีคู่ครองถ้ามาในพระองค์ท่าน จะทำการ ในการเต็มอะไรเลือกคู่ และปิดพระนามประกาศให้ทุกคนที่เป็นหญิงสาวมาเลือกคู่กระหม่อมก็ขอเสนอกระหม่อมก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ยังไงให้กับเชน
มีคนเดียวได้ยังไงก็บอกฉันเองก็มีลูกสาวพระเจ้าค่ะ
ทางนี้เขาก็มีลูกสาว
เราไม่จำกัดและเราก็ไม่
ราชบุตรเองก็มีลูกสาว
เราก็ไม่ปิดกั้น
จริงเหรือพระองค์
เจ้าทั้งสอง
แต่ว่าลูกสาวกระหม่อมนี่ในแถวย่านบ้านนี้แล้วไอ้เรื่องสิริโฉมนี่งดงามเป็นที่หนึ่งกิริยามารยาทก็เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ ขัดทุกอย่าง
มันจะสวยสักแค่ไหนลูกสาวก็ของฉันสวยที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
เออขอเดชะขนาดพ่อหน้าตาอย่างนี้เลยและลูกสาวจะดูได้หรือพระเจ้าค่ะจะคิดว่าพี่เหล่น่าเกลียดน่ากลัวเชียว
เฮ้ยพอแล้ว พอเถอะ
พระเจ้าค่ะ
เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าทำเป็นที่เรียบร้อยรีบไปทำตามหน้าที่แล้วก็รีบกลับมา
ขอไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ชายเดียวฝ่ายขวาสองชายฝ่ายซ้าย สั่งเสร็จเสด็จพักเอ๋ยตำหนักใน สั่งทหารความสลุยเอ๋ยให้ทำการ
เสียงการด้วยพวงมาลัยเอ๋ยทั้งสองสิ่ง หญิงใด จะระวีเอ๋ยมาเป็นคู่
จะไปพักกันข้างใน
เชิญเสด็จเพคะเจ้าพี่ แต่พระเอกมาใหม่ฝากโรงด้วยนะ เชิญ